สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.b ค่ะวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 11 มีนาคม 2565 สำหรับดวงคนที่เกิดวันศุกร์วันจันทร์แล้วก็วันเสาร์นะคะคนที่เกิดทั้ง 3 วันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการติดต่อการประสานงานเพราะอาจจะเกิดผิดพลาดได้ค่ะแต่ดวงคุณเนี่ยจะเด่นในเรื่องของโชคลาภและก็การเงินส่วนดวงคนที่เกิดวันพฤหัสบดีวันอังคารแล้วก็วันอาทิตย์ค่ะทั้ง3วันนี้นะต้องระมัดระวังความใจร้อนเพราะอาจจะทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดโดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุนแต่ดวงในเรื่องของการงานนะคะที่ทำเนี่ยถือว่าดีพอสมควรเลยทีเดียวแหละสำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีฟ้าสีชมพูแล้วก็สีดำเครื่องประดับนำโชคค่ะจะเป็นคริสตัลแล้วก็เครื่องเงินนะคะที่จะเป็นสิ่งที่นำโชคให้กับทุกๆท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะก็จะเป็นพระพิฆเนศหลวงพ่อรวยนะคะปู่ศรีสุโธหรืออาจจะเป็นองค์พญานาคที่ทุกท่านสามารถที่จะทำการขอพรนะคะเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลให้กับตัวท่านเองคนที่เกิดในเดือนมีนาคมค่ะหรือเกิดในวันนี้นะถ้าเราต้องการทำบุญวันเกิดค่ะขอเน้นในเรื่องของยารักษาโรคนะคะหรืออาจจะไปทำบุญที่โรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้นะคะรวมถึงการสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลนะคะหรือซื้ออุปกรณ์การแพทย์นะคะอันนี้อานิสงส์ที่ได้เนี่ยจะทำให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะและในเรื่องของอาหารที่จะใส่บาตรถวายสังฆทานหรือทำบุญเลี้ยงพระก็ดีขอให้ในอาหารนั้นมีพืชที่มีหัวอยู่ใต้ดินนะคะอาจจะเป็นแครอทเป็นหัวไชเท้ากระชายขิงข่านะคะอันนี้จะเป็นเคล็ดค่ะให้ชีวิตเราเนี่ยมีความมั่นคงนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินในเรื่องของฐานะเนี่ยก็จะมีความมั่นคงอย่างยั่งยืนยาวนานเลยทีเดียวละค่ะมาดูกันค่ะว่าเมื่อวานเนี่ยตัวเลขที่วางไว้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะในรอบ 17.30 น.เลขที่ออกคือ 442 แล้วก็ 28 รอบนี้ตัวเน้นเลข 2 ค่ะมาทั้งหน่วยบนแล้วก็ 10 ล่างเลยชุดวินค่ะก็ยังเข้า2ตัวล่างนะคะก็คือเลข 2 กับเลข 8 แล้วก็ในชุดจับคู่ก็เข้า2ตัวบนเช่นกันค่ะนะคะเป็นเลข 24 นะคะอันนี้เป็นตัวกลับที่วางไว้ให้สำหรับในรอบ 18.30 น.เลขที่ออกคือ 929 แล้วก็ 87 รอบนี้ค่ะตัวเน้นเลข 2 ค่ะเข้ามาในหลัก 10 บนนะคะแล้วก็ในชุดวินค่ะเข้ามา2ตัวบนเหมือนกันนะคะก็คือเลข 2 กับเลข 9 ส่วนในรอบ 19.30 น.เลขที่ออกคือ 482 แล้วก็ 74 รอบนี้ตัวเน้นเลข 2 เข้ามาในหลักหน่วยบนค่ะแล้วในชุดวินค่ะเข้ามา2ตัวล่างนะคะชุดวินจะมีเลข 7 กับเลข 4 แล้วก็ชุดจับคู่มาตรงๆของ2ตัวบนค่ะคือเลข 82 นั่นเองมาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันศุกร์ที่ 11 มีนาคม 2565 ค่ะในช่วงเวลา 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้นะจะเป็นเลข 9 เลข 6 เลข 5 เลข 1 เลข 4 เลข 2 เลขไปที่เลข 9 กับเลข 6 สำหรับชุดจับคู่ค่ะ 90 93 97 98 06 36 76 แล้วก็ 86 สำหรับในช่วงเวลา 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 7 เลข 1 เลข 5 เลข 4 เลข 3 เลข 0 เน้นไว้ที่เลข 7 กับเลข 1 สำหรับชุดจับคู่นะ 72 76 78 79 21 61 81 แล้วก็ 91สำหรับในช่วงเวลา 19.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 3 เลข 6 เลข 5 เลข 0 เลข 2 เลข 8 เน้นไว้ที่เลข 3 กับเลข 6 ค่ะสำหรับชุดจับคู่นะ 31 34 37 39 16 46 76 แล้วก็ 96 อันนี้เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาของวันศุกร์ที่ 11 มีนาคม 2565 เลยนะคะ ทุกท่านอย่าลืมนะคะ การทำทานนะคะ กับคนที่ด้อยกว่าเรา กับคนที่ด้อยโอกาส จะเป็นอานิสงส์ให้กับทุกๆท่านอย่างดีมากๆเลยทีเดียว เพราะว่าเวลาเราถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆ จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ แล้วข้อสำคัญค่ะ ยังเสริมดวงในเรื่องของการเงินและโชคลาภด้วยเช่นกัน พรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะ กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cv.me นะคะ วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงโชคดีร่ำรวย สวัสดีค่ะ